สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องรถไถมือสอง BY สตางค์นะคะ วันนี้นะคะมีรถมารีวิวค่ะ เป็นคูโบต้า MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะคะ รถเพิ่งจะเข้ามาใหม่นะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปการรีวิวนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ อยู่จังหวัดไหนฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ไปค่ะ เราไปชมคลิปการรีวิวรถกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้เป็น คูโบต้านะคะ MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็นรถจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สภาพเดิมๆสวยๆทั้งคันนะคะ อุปกรณ์มีให้สองชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ ใบผานด้านหน้ายังเหลือเยอะนะคะ สวยๆค่ะ สีรถก็เป็นสีตัวเดิมนะคะ ช่วงล่างนะคะ รถเพิ่งจะเข้ามาใหม่นะคะ ก็ยังไม่ได้มีการเช็ครายละเอียดเก็บงานนะคะ เดี๋ยวต้องให้ช่างเก็บงานอีกรอบหนึ่งนะคะ ยางหน้านะคะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถเลย ดอกยางยังเหลือเยอะนะคะ แต่ว่า ยางก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าดอกยางเขาเหลือเยอะค่ะ ดูตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องยังมีมาร์กจากโรงงานอยู่นะคะ หลายจุดเลย เครื่องไม่เคยมีตัดมีแกะนะคะ ยางหลังนะคะ ยางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ สภาพก็ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ยางหลังสวยๆค่ะ เวทวงล้อค่ะ มีมาให้นะคะคันนี้ ผานนะคะ เป็นผานตาช้างค่ะ เป็นผานหก ใบยี่สิบสองนะคะ ดูด้านหลังนะคะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะคะ ก็ยังเหลือเยอะค่ะ มีสปอตไลท์ มีกล่องเครื่องมือนะคะ ระบบไฟก็ต้องไล่เช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าใช้งานได้ปกติค่ะ เพื่อที่แบบลูกค้าเอาไปก็ใช้งานดันดินได้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาที่อย่าง หลังคานี่เป็นหลังคาที่ติดมากับตัวรถนะคะ ก็มีตำหนินะคะ ตรงนั้นนะคะ แต่ว่าก็ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีตรงนั้น อันนี้เบาะเดิมค่ะ เดี๋ยวไปดูชั่วโมงการทำงาน ของรถคันนี้นะคะ เป็นรถปีหกสามนะคะ แต่ว่าชั่วโมงการทำงานแค่แปดร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นเรือนไมล์แท้นะคะ รถไม่ค่อยจะได้ใช้งานนะคะ สภาพสวยๆค่ะ มีกระจกมานะคะ หากท่านใดนะคะที่สนใจอยากเข้ามาดูรถนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรถที่ร้านของเรานะคะ ร้านของเราก็ติดกับถนนใหญ่นะคะ เส้นกันทรลักษ์กันทลมค่ะ ตอนนี้นะคะเขากำลังทำถนนใหม่อยู่ มีสองฝั่งนะคะ ฝั่งตรงนู้นนะคะ เป็นร้านเดิมนะคะ แต่ว่าเราอยู่ฝั่งตรงนี้ร้านใหม่ค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวเจ้า เอ็ม ยู นะคะ ห้าสิบเจ็ดแรงนะคะ คันนี้นะคะอยู่ที่ร้าน พี ซี Tractor ค่ะ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ร้านนะคะ ร้านของเรานะคะก็อยู่ติดกับฝั่งถนนใหญ่นะคะ หรือท่านใดนะคะ ที่ไม่สะดวกเข้ามาที่จะดูรถนะคะ ก็สามารถโทรมาเบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ ศูนย์สี่สาม ห้าสี่สามหก ค่ะ หรือว่าเบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ค่ะ ทางร้านยินดีให้บริการนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ